5ฝ่ามือได้มั้ง
ครับ
ใหญ่มาก
<chuckles> โอ้โฮอย่างใหญ่
นี่คือดอกบุกยักษ์คุณขากว้างประมาณ5ฝ่ามือ
จริง โอ้โฮ
อยู่ที่ภายในสำนักสงฆ์สันกู่ที่ตำบลดงเจนอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยา
ครับ
ดอกบุกสีแดงเข้มเนี่ยขึ้นอยู่กลางป่าบุกใต้ต้นจามจุรีใหญ่
เอ้ย
นายกำพลคำดีนะคะเป็นคนพบดอกบุกยักษ์นี้ก็มาเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเนี่ยมารับเหมาทำถนนอยู่แถวบริเวณนี้แล้วนั่งพักมานั่งพักอยู่ที่สำนักสงฆ์สังเกตเห็นดอกบุกเนี่ยหูใหญ่ยักษ์มาก
อืม
ก็เลยลองเอาโทรศัพท์ไปวางเทียบดูว่า
โอ้
มันจะใหญ่ขนาดไหนนะปรากฏว่าอู้ใหญ่กว่าขนาดโทรศัพท์มือถืออีก
ใหญ่จริง
อุ๊ย
เขาบอกว่าน่าจะเป็นดอกบุกขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เขาเนี่ยเคยเห็นมาในชีวิตเลยคุณแล้วก็สำหรับหัวบุกเนี่ยนะคนนิยมเอาไปบริโภคนะคะโดยเฉพาะเหมือนแบบเอาไปทำเป็นเหมือนวุ้นเส้นน่ะเส้นบุกอ่ะเพราะว่ามันมีวุ้นใยอาหาร
โอ้โฮ อ๋อ